มาเราจะมาเล่น map นี้นะ map เดอะสตรอง kids ซึ่ง map นี้ก็มีคนเล่นเยอะอยู่ มาซึ่งผมสร้าง survey แล้วนะ มาเข้ากัน จืบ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  มาเข้าไปเลย จังหวะนี้ เอ้ย เนี่ยนะผมก็ไปเล่นมานิดนึงแต่ผมจะใช้ เอ้ยเอ้ยใช้ตัวนี้ดีกว่า นี่กาโร่หรือฮีโร่ฮันเตอร์นั่นแหละเอ๊ะอะไรอ่ะ เออ อ๋อ ว่าอะไร มาลอง combo ไหนดูซิ skill แรก โอ้โหโอ้โหโคตรไวเลยอ่ะ ไหน skill สอง มา skill สอง มา skill สาม อ๋อ skill สี่อ๋อเป็นเคาน์เตอร์โอเค มาเลือก combo ไง เออ skill แรก อืม มาเอื้อ มา ต่อไปรู้แล้ว combo ยังไงนะครับ มา มาลอง combo กัน อ๋อ อ๋อโคตรเท่ One two three เย้ แม่งเท่ไหมครับทุกท่านผู้ชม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  มา combo ที แล้วก็ ดึบ ไปนี่ตายแล้วตายแล้วมาดู อันนี้จะคอมโบจริงๆแล้วนะ มา ดึบ ใครที่อยากใช้คอมโบเหมือนผมก็ สามารถ ดูกันว่าจะเป็นยังไง เออ มาดูกันเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เราลูกหมีเป็นจะเลือด เออแล้วก็ เกมบัก โบ พุทเทกาโนไม่ใช่สายกิน อ้าว โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะทุกคน